เนี่ยนะยาย
ที่คุณณัฐฐาเขา
ณัฐฐา โกมลวาทิน
สัมภาษณ์
กราบนมัสการหลวงพี่นิรามิสาค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ
มาที่หมู่บ้านพลัมนี่ร่มรื่นมากนะคะกำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาหมู่บ้านพลัมประจำประเทศไทย
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่กันกี่ปีแล้วคะหลวงพี่คะ
เรามาอยู่ที่ใหม่นี่3 ปีแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพระเวียดนามและภิกษุณีชาวไทยใช่ไหมคะ
ค่ะก็เป็น ภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีที่ บวชกับหลวงปู่ติชทันนะคะแล้วก็ มีหลายท่านที่มาจากประเทศเวียดนามเพราะเราอยู่ใกล้ ใกล้ ใกล้ประเทศเวียดนาม เพราะบางท่านก็ไม่สามารถที่จะ ไปบวชที่ฝรั่งเศสกันได้หมด ก็มีบางท่านที่เป็นพระผู้ใหญ่ก็จะมาจากฝรั่งเศสบ้างจากอเมริกาบ้างมาเป็นพระธรรมจารย์ช่วยดูแล หลวงน้องทั้งหลายค่ะ
แนวคิดของหมู่บ้านพลัมพลัมวิลเลจเนี่ยเป็นที่รับรู้ว่าเป็นศาสนาพุทธแบบมหายานและน้อมนำแบบแนวทางเซนซึ่งโลกตะวันตกอาจจะคุ้นเคยอยู่มากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นำเข้ามาหลักปฏิบัติเข้ามาในเมืองไทยมีอุปสรรคมีปัญหาอย่างไรบ้างไหมคะ
หลวงพี่มองว่าไม่มีอุปสรรคนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วหลวงปู่ติชทันท่านจะ ค่อนข้างยูนิคมีลักษณะเฉพาะของท่านคือท่านศึกษาทางฝ่ายมหายานแล้วก็เถรวาทและสิ่งหนึ่งที่ท่านค้นพบก็คือการเจริญสติ ท่านบอกว่าตอนที่ท่านยังเป็นพระหนุ่มท่านได้อ่านพระสูตรอานาปานสติ ซึ่งจริงๆเป็นพระสูตรที่เถรวาทจะใช้เป็นหลักแต่ทางมหายานอาจจะไม่ได้ใช้มากนัก แต่พอท่านได้ค้นพบนี่ท่านรู้สึกว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขมากที่สุดในโลก ที่พระพุทธองค์ได้ทรง ทิ้งพระสูตรที่งดงามนี้ให้ใช้ให้ฝึกมันเป็นรูปธรรมอะค่ะ แล้วก็กับการกลับมาอยู่กับลมหายใจอยู่กับตัวเองอยู่กับการเจริญสติ ซึ่งจากนี้เป็นพื้นฐานของการปฏิบัติที่หมู่บ้านพลัม แล้วจริงๆก็เป็นพื้นฐานของการปฏิบัติในเถรวาทในประเทศไทยเราก็จะมีหลายๆสำนักหลายๆวัดที่สอนตรงนี้อยู่ แต่หลวงปู่ก็จะเน้นในเรื่องของการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
แสดงว่าหลักเจริญสติไม่มีข้อจำกัดว่าเป็นโลกตะวันตกโลกตะวันออกสามารถน้อมนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรจะปฏิบัติให้เกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะและจริงๆแล้วคำว่า mindfulness ในภาษาอังกฤษก็คือสติ เดี๋ยวนี้ในโลกตะวันตกเอาไปใช้มากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะในวงการแพทย์วงการการศึกษา เพราะว่าแต่ละท่านที่มาฝึกปฏิบัติแล้วเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เราสามารถที่จะ แปรเปลี่ยนนิสัยของตัวเองความทุกข์ยากลำบากต่างๆทำให้เขามีความสุขได้ แล้วก็เอาไปเผยแพร่แล้วก็ประยุกต์ใช้ในหน้าที่การงานด้วยค่ะเป็น ความงดงามมากที่เราเห็นการเจริญสติเข้าไปในหลายวงการในทุกวงการแล้วก็เข้าไปโดยที่ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องของศาสนา เพราะว่าคนโลกตะวันตกส่วนใหญ่เขาก็ไม่ใช่ชาวพุทธ แต่เขารู้สึกว่ามันเป็น wisdom ค่ะ มันเป็นปัญญา ปัญญารู้แจ้งที่เขาเอาไปใช้ได้ แล้วเขารู้ว่ามันมีประโยชน์กับชีวิตเขา
เป็นพื้นฐานแต่ทำไมปฏิบัติในชีวิตจริงยากมากเลยคะหลวงพี่คะถึงแม้จะเป็นพื้นฐานจริงๆแต่ว่า ดูแล้วเวลาจะน้อมนำเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน ทำไมยากจัง
อาจจะเป็นเพราะเรายังไม่รู้วิธีมั้งคะ ถ้าเรารู้วิธี อย่างเช่นถ้าเรากลับมาอยู่กับลมหายใจ พยายาม รู้อยู่กับลมหายใจ จริงๆมันก็ไม่ยากนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่ชิน แล้วเราไม่ค่อยรู้วิธี แล้วเราก็จะลืม ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราฝึกปฏิบัติเราก็อาจจะต้องมีอุบายค่ะ มี เครื่องเตือนสติ ที่นี่ก็จะใช้ระฆังนะคะ ใช้เสียงนาฬิกา แล้วก็มีสังฆะ มีสังฆะก็จะช่วยได้มาก
สังฆะหมายถึง แวดวงสงฆ์ด้วยกันนักบวชด้วยกันที่จะคอยช่วยกำกับคอยช่วยดูแลกันอย่างนั้นเหรอคะ
สังฆะหมายถึงชุมชนหรือว่ากลุ่มคนที่ฝึกปฏิบัติ ด้วยความตระหนักรู้ด้วยความกลมกลืนด้วยกันนะคะ ก็คือมีการเจริญสติเป็นพื้นฐาน สังฆะในหมู่บ้านพราหมณ์หมายถึงพุทธบริษัทสี่ที่มาฝึกด้วยกันแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะคณะสงฆ์
นี่คือสัญลักษณ์ของการเจริญสติที่ต้องให้หยุดใช่ไหมคะเสียงระฆังที่หมู่บ้านพลัมนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอได้ยินเสียงระฆังแล้วต้องทำยังไงกันคะ
เวลา พอได้ยินเสียงระฆัง อันนี้ก็เป็นเสียงนาฬิกานะคะ ที่จะตีทุก 15 นาที พอได้ยินแล้วก็จะหยุด หยุด
อย่างคุยกันเมื่อสักครู่นี้หยุดเลย
ใช่ค่ะ คุยกันหยุดเลย กำลังเดินก็หยุด กำลังทำอะไรอยู่ก็หยุดค่ะ วางงานนั้นลงแล้วก็หยุดผ่อนคลาย แล้วก็กลับมาอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก เวลา
หยุดเพื่ออะไรคะหลวงพี่คะ
หยุดเพื่อที่จะให้เรากลับมามีสติได้ เวลาที่เราได้ยินเสียงระฆัง ได้ยินเสียงนาฬิกาแบบนี้เราใช้ลมหายใจ เป็นตัวดึงเรากลับมาค่ะ บางทีเราทำงานอยู่ เรากำลังคิดนู่นคิดนี่ หรือพูดคุย เรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่เรา อาจจะสติยังไม่เข้มแข็ง อันนี้คือการฝึกฝน
การที่จะให้หยุดให้อะไรลมหายใจให้ตัวอะไรพวกนี้ไม่มีอะไรหรอก เพื่อที่ให้ความคิดเนี่ย มันจะต้อง ไม่ทุกข์ ที่จะให้หยุดนี่ก็คือมันฟุ้งซ่านนะมันโอ้โห วุ่นวาย มันวุ่นวายมัน คนที่ จัดระบบไม่ได้มันก็จะวุ่นวายฟุ้งซ่านไปหนักหนาสาหัส ดีไม่ดีมันไปมุ่นกับไอ้เรื่องที่เรา จดจ่อจดจ้องแล้วก็ มันมีคอนฟลิกต์อะไรต่ออะไรอยู่ในนั้นเยอะแยะก็ยิ่งทุกข์ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วรวมแล้วคนเรานี่ต้องการอะไรต้องการอยู่ ให้จิตเนี่ยมันเป็น อภิพุย ยะ ให้จิตมีอิทธิพลอยู่เหนือคันลองของจิตของตนเอง คนเราไม่อยากทุกข์เพราะงั้นเราก็จะไม่ไปหาไม่วิ่งไปปรุงแต่งเป็นทุกข์ มันก็เหลือแต่ปรุงแต่งเป็นอยู่ว่างๆกับอยู่ กับอย่างรื่นร่าเริงเบิกบาน เพราะงั้นใครสามารถที่ทำจิตให้ จะว่างๆอยู่เฉยๆก็ได้ จะให้ร่าเริงเบิกบาน ก็ได้ อย่างอาตมาทุกวันนี้มันไม่มีความทุกข์มันไม่มีความหม่นหมองมันไม่มีความอะไร ไม่ใช่เราไม่เคยเราเข็ดแล้วเรารู้แล้วเราโอ้ อารมณ์มันเป็นของเรา นี่เราจะให้อารมณ์มันไปเป็นอย่างนั้นทำไม โง่
บางทีมันควบคุมไม่ได้
นั่นแหละนี่แหละนี่แหละ เจตนาหรือว่าเพื่อพยายาม มันเขาสมถะเขาพยายามจะดึงให้มาอยู่ในจิตว่างๆกับร่าเริงเบิกบาน ดึงมา คนที่ทำไม่ได้ก็สะกดแล้วก็หยุดจะเพิ่งไป อะไรอะไรทุกสุขอะไรก็ต้องหยุดก่อน ผู้ทำได้แล้วก็ถึงจะรู้จุดมุ่งหมายอ๋อมนุษย์เท่านี้เองพระพุทธถึงแปลว่า รู้ตื่นเบิกบานจบ ก็รู้อะไรตามจริงตามความเป็นจริง ก็เป็นผู้ที่ตื่นรู้โลกอยู่สบายๆแล้วก็เบิกบานได้เลย ก็จบ ชีวิตจบอย่างอาตมาว่าชีวิตมันจบไปสบาย
นี่เขาก็
จำได้ไหมว่าเคยมีความทุกข์จำได้
นะครับ
เราเคยมีแต่เราไปคิดถึงมันทำไมล่ะ เราไปเอามามีใส่อารมณ์ทำไมล่ะ
ค่ะ มันเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วต้องอยู่กับปัจจุบันธรรม
มันเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วเราก็ต้องเข็ดต้องรู้เอาโทษ เราไม่ต้องเอาไปใส่อารมณ์แม้จะมีสิ่งกระทบ สิ่งมากระทบกับเรานั่นนะมันชวนให้เป็นอารมณ์จะทุกข์อะ อารมณ์อย่างที่เราเคยเป็นอะ ก็เรารู้แล้วไปทำอารมณ์นั้นก็ กระทบนี่ก็เองมาเนี่ยรู้หน้าเองแล้วอย่ามาแสลนทำเป็นไปจะไปชวนไปทุกข์ไม่สำเร็จ
ไม่แสดง
ไม่สำเร็จ
แม้กระทั่งสุข แม้กระทั่งสุข แม้กระทั่งสุขด้วย
อันนี้เราเองไอ้เรื่องสุขกระร่าเริงเบิกบานนี่นะ
เอาไว้ก่อน
มันจะต่างกัน สุขนี่หมายความว่าเราเสพเราติด ร่าเริงเบิกบานนี่หมายความว่าเรารู้แล้วก็ปล่อย ทำอารมณ์ของเราให้ เบิกบานร่าเริงเนี่ยสบาย
ค่ะ
ๆ
พ่อครูคะ
มันเป็นภาษาร่าเริงบานคุณจะทำให้จิตของคุณเป็นอย่างไรอยู่ล่ะ คุณยังมีชีวิต จิตของคุณก็ยังจะรับรู้รับเป็นอะไรอยู่ คุณก็ ต้อง สบายอยู่เนี่ย
สุขก็มีการเสพ
ใช่สุขมันจะมีเสพ ถ้าร่าเริงเบิกบานไม่ได้เสพอะไรมันเป็นการเป็นอยู่ให้มันเป็นอยู่อย่างที่เรียกว่าในสภาพที่ดีที่สุด เป็นอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด สบาย
พ่อครูคะถ้างั้นอภิปโมทยังจิตตังนี่จัดเป็น
อภิปโมจิต
วูปสโมสุขได้ไหมคะ
อภิปโมทยังจิตตังนะ
จัดเป็นวูปสโมสุขได้ไหมคะ
ได้อภิปโมทยังจิตตังยังจิตให้เบิกบานร่าเริง
มันต่างจากที่เขาทำคือของเขาสร้าง ความเบิกบานแบบเอามากลบ
ของเรารู้ด้วยปัญญา
แต่ แต่ถ้าเราเอาสิ่งที่ไม่เบิกบานออกมันก็เบิกบานเองป่ะ
อืม
สิ่งที่ มีปัญญาแล้วเราก็จัดการกับจิต ไอ้การกับจิตหรือมนสิการการทำใจในใจเนี่ย มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ ที่มีในศาสนาพุทธ ศาสนาอื่นไม่ถึงแม้แต่คนชาวพุทธเองก็ยังไม่ถึง มนสิการ ยังไม่ถึง การทำใจในใจคืออะไร คือจะต้องรู้อาการของใจเลย รู้อาการของใจตลอดเวลาว่าเนี่ย ใจมันจะเป็นอย่างนี้ใจมันจะเป็นอย่างนี้ใจมันจะเป็นอย่างนี้มันจะ เราจะใช้ความภาษาหยาบๆว่ามันจะคิดอย่างนี้ มันจะ ฟุ้งไปกับอันนี้ มันจะ เราก็ต้องรู้มันให้ได้ รู้ให้ชัดเจนรู้ให้ทัน แล้วเราก็รู้ทันมันแล้วเราก็ หยุดมันได้ มันจะไปที่ไร้สาระอย่างน้อยอย่างนี้ เราก็ไม่ต้อง อยาก มีปัญญา ที่จริงปัญญาเป็นอำนาจที่ยิ่งใหญ่ ถ้าปัญญารู้อันนั้นไม่ดี มันจะระงับไอ้สิ่งที่ไม่ดีปัญญามันจะมีพลังยิ่งใหญ่ ก็ใช่ภาษา
กราบนมัสการพ่อครูค่ะอ๋อยนี่จะเป็นตอนจะนอนส่วนใหญ่พอหัวถึงหมอนที่ไร จิตมันจะคิดนู่นคิดนี่คิดไปเรื่องอดีตมั่งอนาคตมั่งคิดไปถึงปัญหานู้นปัญหานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อครู
เรารู้ทันดิ
มัน
เรารู้ทันว่ามันเป็นไปในอดีตแล้วก็บอกคืออดีตคืออดีต ปัจจุบันนี้เรารู้แล้ว ก็เราก็พอแล้ว ไม่ต้องให้เป็นนะเข็ดแล้ว รู้มันด้วยปฏิภาณปัญญาของเรา ก็มันนั่นแหละเราก็ต้องมีชีวิตอดีตแล้วก็อนาคตนี่แหละ เพราะปัญญาขณะนี้เราก็ มาทำกับปัจจุบันเนี่ย อดีตมันเป็นตัว ที่ทำให้เราใช้เป็นเครื่องเปรียบเทียบในการศึกษา แล้วก็เราก็ผ่านแล้วเราก็ได้ศึกษาแล้ว เอ้าอารมณ์อย่างนี้ความคิดอย่างนี้มันไม่เข้าท่า เราก็รู้แล้วเราก็ยังโง่อีกทำไมล่ะเราก็ต้องมีปฏิภาณปัญญาว่าเอ้าอย่าไปเป็นอารมณ์อย่างนั้น เราก็ต้องเข้าใจด้วยปัญญา ปัญญามันมีกำลังอยู่กดข่มมันไว้เฉยๆ กดข่มมันไว้เฉยๆ มีภาษาสองภาษาว่าปัญญากับกดข่มเท่านั้น ไอ้กดข่มมันก็ได้แต่ว่ากดข่มมันก็ไม่จบไง มีปัญญาแล้วมันจบ เราก็ฝึกปัญญาดีกว่าไปฝึกกดข่ม จริงๆนะมันก็มีอัตโนมัติของการข่มอยู่แล้วคนเรา แต่มันก็ไปชินชาอยู่กับกดข่ม มันไม่ชินในการใช้ปัญญา ฝึกใช้ปัญญา อย่าไปฝึกใช้กดข่มมากกว่าฝึกรู้ มันจะกดข่มแล้วก็รู้มันเลยเอาปัญญาก็ไปแทรกไอ้เจ้ากดข่ม
กดข่มกับไปดูลมหายใจนี่เหมือนกันไหมครับ
ไอ้นั่นละกดข่มแท้เลยมันดูลมหายใจ
อืม
สมถะแท้ๆเลย
เป็นฤาษีเลย
ศาสนาพุทธเราไม่มีหรอกลมหายใจกับลมหายใจมีแต่บันเดรัจฉีมันมีมาเก่าแก่ เขาเจ้าก็ตื่นรู้โภชเนมตัญญุตาชาคริยานิโยคะ ตื่นรู้สัมผัสเกี่ยวข้องกับอะไร นะ
พ่อครูคะการใช้ปัญญาที่พ่อครูได้พูดเมื่อกี้นี้ก็จัดเป็นวิชาข้อที่หนึ่งของวิชาแปด
ใช่ใช่ใช่ วิชาข้อที่ไม่ใช่ข้อที่หนึ่งที่มันรวมหลายข้อ
วิปัสสนาญาณ
ข้อที่หนึ่งได้ยินจากพระพุทธเจ้าตรัส ข้อที่สองก็เข้าไปฟังอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงจะพอรู้ว่าอ๋อ จิตของเราจะสงบนี่คือการศึกษา เรียนรู้ของทุกศาสนาต้องการความสงบ จิต แต่พอเริ่มได้ฟังพระพุทธเจ้าได้ฟังระบบได้ฟังทฤษฎีของพระพุทธเจ้าแล้วจึงรู้ว่าอ๋อความสงบนี่มันไม่ใช่ไปกดข่ม แต่มันรู้เหตุ รู้เหตุโง่ รวมใหญ่เลยอวิชชาโง่
ของอ๋อยนี่ก็คือว่าส่วนใหญ่พอรู้ว่าตัวเองกำลังคิดอะไรฟุ้งซ่านเนี่ยก็จะนึก บอกกับตัวเองว่าคิดไปไม่ได้ประโยชน์อะไร
นั่นแหละ
แก้ปัญหาอะไรก็ไม่ได้
นั่นใช้ปฏิภาณเนอะ ใช้ปฏิภาณปัญญาความรู้ไหวพริบต่างๆว่า โอ้โหเราไปโง่ไป เสียเวลา แล้วก็ไป มุ่นอยู่กับมันทำทำไมอ่ะเปลี่ยน เป็นอาการอย่างนั้นมาทำอาการยังไงที่เรา เข้าใจอ่ะแล้วเรารู้ว่าโอ้อาการนี้เบิกบานร่าเริงสบาย ว่างโล่งสบายเบิกบานร่าเริง เราจำอาการมันได้ จับอาการนี้มาใส่แทนปั๊บเลย
ปั๊บเลย
พูดง่ายดี
ค่ะพ่อครูคะพวกเราสองคนกราบขอพ่อครูดื่มน้ำสักเล็กน้อยค่ะ
อืม
<laughs> ก็มายกสิสองคน
<laughs> เพราะว่ายังไม่ได้น้ำสักหยดเลยค่ะ
ถ้าเมื่อกี้สรุปว่าทำใจในใจ คือรู้อาการของใจตลอดเวลา รู้ให้ได้รู้ให้ทันรู้ให้ชัดเจนด้วยปัญญา แล้วหยุด ให้ได้
หยุดไอ้ที่เรารู้แล้วไม่เข้าท่า
ที่ไม่มีไมค์อ่ะ
รวมแล้วว่าไอ้อาการอย่างนั้นไม่เข้าท่า
ไม่ได้แล้วเหลือ
บางทีต้องเอาไมค์ให้
หยุด เปลี่ยนมันเป็นอาการที่เข้าท่า
ก็ ให้เหลืออาการเบิกบานร่าเริง
เอาไมค์ให้
อันนี้ได้ใช่ไหม
คนไม่ได้ยิน
ใช่
คะ
โอ้นี่ดีอ่ะ
รู้ตื่นเบิกบาน
พูดอีกรอบว่า
รู้ตื่นเบิกบาน
สรุปได้ดี
ให้เหลืออาการรู้ตื่นเบิกบาน
คนอื่นไม่ได้ยิน
รู้รู้แต่ว่าทำอีกทำก็ทำให้เป็น
อืม
รู้แต่ว่ามาทำไม่ได้คุณก็ทุกข์เอง
อืม ดูก่อน
รู้ก่อนรู้ไปทำ
ดูไว้ก่อนอืม
รู้
ทุกข์นี้ของใครของมัน
อืม
แต่มันเคยชินอะ
อย่างที่เขาบอกว่ารู้นิ่งเฉย
เออ
ก็ไม่ถูกนักถูกไหมคะพ่อครู
ไม่ถูกเลย
ไม่ใช่รู้นิ่งเฉยมันก็บื้อดิ
ไม่ถูก
ก็ได้บื้อมันไม่มีปฏิภาณปัญญารู้พิจารณาความจริงตามความเป็นจริงแล้วก็รู้ว่าจิตของเราเบิกบานร่าเริง
ก็เหมือนกับเมื่อกี้เนี่ย
นี่ดีกว่า รู้ความจริงตามความเป็นจริงเบิกบานร่าเริงนี่ดีกว่าที่ไป นิ่งเฉยรู้แล้วก็ไปนิ่งไปเฉยนี่เรารู้แล้วก็รู้ความจริงตามความจริงแล้วเบิกบานร่าเริงมันคนละ อาการของจิต
รู้สักแต่ว่ารู้เหรอ
สักแต่ว่ารู้นั่นก็เบื่อเหมือนกันนะ
เอา <laughs>
รู้นิ่งเฉยก็สักแต่ว่ารู้เบื่อเบื่อ
ตระกูลบื้อ
เอาที่ว่าเห็นสักแต่ว่าเห็น
เหมือนกัน
จัดอยู่ในตระกูลบื้อ
นะพระพายะ ที่พระเจ้าสอน
น่าจะ
บอกพระพายะ
รู้อย่างเฉยเฉย
เลยไม่ยอมหลบวัวเลยป่ะ นิ่งเฉย
ไม่หลบวัวเลย วัวชนตาย
เอาไม่คงไม่ใช่อย่างนั้นวิบากท่านมั่ง ท่านมีวิบากพอดี
สมัยพระพุทธเจ้านี่แหมวัวชนตายเยอะเหลือเกิน
หลายคน
ใช่
เพราะว่าวัวเยอะใช่ไหมคะพ่อครู วัวเป็นพระเจ้า
ไอ ฮินดู
อินเดียเขาไม่จัดการกับวัว
เขาจัดวัวเป็นพระเจ้า
พราหมณ์ไง
จนกว่ามันจะแก่ตายไป เต็มไปหมดแล้วก็มี
สมัยนี้เป็นรถชนตาย
อิทธิพลมีอิสระเสรีภาพยิ่งใหญ่งัวในอินเดีย
ค่ะ ชนตายแล้วก็ไม่มีความผิด
สมัยเหมือนสมัยนี้ไง
ค่ะ
มัวแต่เดินก้มหน้าดูสมาร์ท
นั่นแหละ
อ๋
โฟนไง
ก้มหน้ากด
อ
ตกท่อ
อ๋อตกท่อ
รถ
ตกท่อ
รถ
ชนไง
ตาย
ชนเลย
รถชนตายไงสมัยนี้
เออ
ตาย แต่ก็มีคลิปอันหนึ่งนะคะกำลังดูเพลินๆอ่ะแล้วมีผู้ร้ายเข้ามาฉกเอาจากมือไปเฉยเลยนะ งงเลยงงเลยมองตาค้างเลยนั่นก็ฉกไปเลยค่ะ
ตื่นเลยตื่น
ไม่ได้ระวังตัว
เรามัวแต่ดูคลิปเขาเหมือนกันไง ดูคลิปเขาพอดี ไอ้ขมำ <laughs> ลงบันได
ลงบันได
เอาเขาโดนเขาก็เราตกท่อเราก็เลยตกบันได
ค่ะ ใช่ค่ะมีคลิปหนึ่งเหมือนกันที่ท่านอาจารย์ม้วนเลยค่ะม้วนลงบันไดเลยผู้หญิงค่ะ
เราดูเราก็ลงไปด้วย
ไม่ทราบเป็นไรนอนเหมือนจะนอนแน่นิ่งไปเลยนะคะ